สวัสดีวันจันทร์ ขอให้เป็นวันเริ่มต้นที่ดี ชีวิตมีแต่ความสุข ความเจริญ ทวีโชคลาภ ทวีสุข ทวีทรัพย์ สุขภาพแข็งแรง กันทุกคนนะครับ สาธุ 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 ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขอให้ทุกคนคิดดี ทำดี พูดดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั่วกันทุกคนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ